ไหนโอ้
อ้าพี่น้อง
เปิด
หัวงามหัวสวยเถอะมือนี่
เปิดเบิ่ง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 ไกล
เต็มกำมือยังบ่หุ่มอยู่
ขาวจั๊วเลยอ่ะ
เออต้นกระโดนโอ
โอ้้
สวยสวย
สวยงาม สวัสดีค่ะมืออยู่ทงหน้ามือนี่ มาหาขุดมันจ้า แต่ว่าแม่อุ๋ยเอาหัวหน่อยมันมาปลูก ไว้หน้า ปลูกไว้ขุดปูดไปอยู่วัน กำลังปลูก เนี่ยแถวนี้แม่อุ๋ยปลูกเบิดล่ะ ปลูก น้ำต้นยูคา เนี่ยหัวน้อยๆมันที่แม่อุ๋ยเก็บมาก็มาฝังไว้ เป็นการแพร่ จังบ่ดับพี่น้อง มันก็เทศลงสิ ฝังไว้สองปีก็ได้ขุด พี่วันปลูกอยู่คู่พุ่น ตั้งแต่นี้จนสุดพุ่นแม่อุ๋ยปลูกเบิดสุดต้นละ เดี๋ยวจะหามาลุ้นว่าหน้าฝนมันจะขึ้นบ่ ย่างขามฟังพี่น้อง ย่างขามซิ จอดรถไว้หน้ามือนี่บ่ขี่ขาม หนาวหนาวเด้อพี่น้อง ลมแห้งคัก สวยงาม พี่อ้วน ฮอดและบ่ฮอดหัวและบ่
โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยว สับเห็ดปืนเบิ่นอยู่บ่ ไต่เงาไม้ ตีแบน หมุนให้ไต่หากไม้ นี่อ้วนฮะก็เอาได้
หักอยู่บ่ นี่ กูเหรอ หักอยู่บ่โอ้บ่หักเลยเว้ย
เอ้ โอ้งาม
สวย
หัวบักใหญ่
เออพี่น้อง ไง
เออว่าเป็นหัวหน่อยๆบูสมกับติงพี่น้องมึงติง มึงเตี้ย โอ้คุณอ่ะ โอ้หัวใหญ่ดินี่อุ้ย ลมบวงสัตว์ โอ้สวย
เอ้ยพี่น้อง ดูเหรอ อืม เบิ่งติงมันเนี่ย
ใหญ่บ่
ใหญ่ค่ะ ติงใหญ่กับหัวใหญ่
ยื้อ
เอาจั่ว
แต่แสบ
อุ้ยงามเลยพี่น้อง เอ้ยเอางัดทั้งงัดกันนะ ปาด
อาด
หัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขาหักใหม่เบิ่งมันก็เลยบ่สุดเลย
เออ
เดี๋ยว
เออ อืมพี่น้อง จับมัน นะ
จักหัว
นี่นะ ดูล่ะ นี่ อืมปลูกเนาะ
หนึ่งวัน บ่เห็น จั่วโหลด โอ้ยว่าสิเอาติ่งนี่ ติ่งนี่มาจากไสบ่รู้
เอา ไปเลย ขาดไปหรอ อืมติง
จักหัวละตวน เออหัวนี่ บ่จั่วก็บ่เห็น
อืมก็ไปลงเขาไม่บ้าง
ตื่น เออหัว น้ำอีกติ่งนี่ก่อน
เอ้ยมันหล่นหัวนะแม่อุ๋ยพี่น้อง นั่นล่ะ
อืมอันนี้มันบัง
บังบ่ เอ้ยหัวจึงงามด้วยพี่น้องเอ้ย
จั่ว ยี่ห้อแม่อุ๋ยต้องสับ
อืมนี่อีกหัวหนึ่งพี่น้อง
เอาหัวนี่ก่อนบัด
โอ้ยใบไม้กับบัง เอ้ยหัวนี่คือใหญ่กว่าในหูนี่บาน กูล่ะขาวเปิ้นเวินอยู่พี่น้อง
ขึ้นยากอีเด้
เอ้ยหัวนี่ไหม อยู่เงาไม้ นี่เงามัน เงาต้น ต้นกระเดา
กระโดน
เออต้นกระโดนโอ
โอ้
้ สวยๆ
สวยงาม นี่ไว้กำลังแสะ โอ้ยแนมบ่เห็นบังกกไม้
อืม
ติ่งบักใหญ่บักโต
นั่นน่ะนี่แค่
มารุ่น
อืมพี่น้อง
คนตื่นตื่นมันบ่เห็นมันเห็นบ่ มันอยู่ลงเลย
โอ้
เสียมก็ไปจับบ่คุม
อืม
มันบ่ได้ ผล
โอ้หัวใหญ่เถอะพี่น้องหัวนี่ไหม มึง เห็นเนาะ ขุดกว้างขึ้น
สามหัวพุ่นเด้นี่ อยู่หม้องนี้
อืม อืม
หัวหนึ่ง เห็นแล้วบ่
อืม โอ้
ไหนโอ้
อ่าพี่น้อง
เปิ
หัวงามหัวสวยเถอะมือนี่
ด เปิดเบิ่ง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 ใกล้
เต็มกำมือยังบ่หุ่มอยู่
ขาวจั๊วเลยอ่ะ เอาเอาเออ
หุ่นหัวหนึ่ง
เออ
อืม
นี่เอาหัวนี่ก่อนนี่ทั้งทั้ง
อืม หัวก็งามอยู่
ยังอีกกิ่งหนึ่ง
เนาะที่ลงเถอะ
เดี๋ยวจะมาลุ้นหัวนี้พี่น้อง อืด อืด ขึ้นบ่ โอ้โห สิบ่ใหญ่ พี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งอีก กาเซ่ ฝั่งตรงข้ามกับนา บ่แม่นมันบ่แม่น บ่แม่น เดี๋ยวมันบ่จักเครือมันพี่น้อง โอ้ยลมแรง บรรยากาศทุ่งนา เอ้ย แดดอยู่แต่บ่ร้อน ลม
ได้กับมาขาย
นะ จักกับจักทดลองเบิ่งบ่ นี่ต่อไปนี่เนาะ ลุยตะฟังน้ำพี่น้อง เหมือนกำลังทาง เจาะเจาะลง พอแล้ว
ลุม
เอาไปไง เออก็อยู่ลุม
อืม
<laughs>
เป็นนิด
อ๋อค่ะ กินกับแกนล่ะ
บ่ซ้ำกันเลยพี่น้อง แขนแขนดิน โอ้ลงไปลมก่อน
นี่มาเสาะขางนี่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว อีกสอง
นี่จังรุนไหมเห็นปะ
คือหัวจัดรอดเลยพี่น้องเนี่ย ถ้ามันแทงไอติม หัวหนึ่งกำลังงงหัว
ตะวันย่างเลาะพี่น้อง ไม่เบิดแห้งแล้ว นั่งล่ะ เรื่องผลงานเขาพูดอ่ะ ปู อันนี้เจ้าหัวใหญ่ๆเนาะ สะออน เมื่อยล่ะ ตะวัน
<laughs> เมื่อยแล้วพี่น้อง เออพุ่นบรรยากาศสิ น้ำ บรรยากาศดีครับ
พากันนั่งชมวิวอยู่
อืม เมื่อยแล้วพี่น้อง มันก็ได้หลายดอกมือ
นั่งชมวิวอยู่ตะฝั่งน้ำมึงเตี้ยปูนถนนอยู่เทิงๆปุ่น
ตะวันมันหัวนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะ เอาไปหนึ่งหมู่บ้านจะเป็นแสบเอาไปต้มไหมต้มหมู่บ้านแสบแสบ
อืม มันก็ได้ดอกพี่น้องกับบ่ได้เต็มตาปานใด
มา มาข้าวเดียวหนึ่ง
อืม
ปลูก
เมื่อยหมดแห้งละ
<laughs>
ดินแก่นหลาย
ไป ไปแล้วจ้า
ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ
บรรยากาศ เมื่อยไม่ไหวกับเมื่อย